อดัมฟาร์ม สวัสดีค่ะ อดัมฟาร์มตั้งอยู่ที่บ้านหนองกระตัน ตำบลหนองห้าง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่หกมีนาคมหกหกนะคะ พามาดูน้องกวางเหมือนเคยค่ะ พามาชมน้องกวาง พามาชมน้องกวางนะคะ สวัสดีจ้าเด็กๆ เด็กๆ เด็กๆเป็นอย่างไร ดูท้องนะ ดูท้องน้อง เด็กๆเป็นอย่างไร มาลูก ใกล้ออกลูกหรือยัง เนี่ยค่ะ ใกล้ออกลูกหรือยัง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเด็กๆ ใกล้ออกลูกหรือยังคะ ท้องเต้นตุ๊บๆอยู่นะคะ ท้องเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บอยู่ค่ะ นะคะ ใครต้องการถามอะไรก็คอมเมนต์มาเลยเด้อจ้าพี่น้อง คอมเมนต์มาเลย ทิ้งเบอร์โทรมาด้วยนะคะ สำหรับเบอร์โทรของอดัมฟาร์มก็ ศูนย์ เก้า หก สาม เก้า ห้า หก ห้า ห้า หนึ่งนะจ๊ะ สำหรับท่านใดเพิ่นอยากปรึกษาหรือว่าอยาก ขอแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะค่ะพี่น้อง แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเลี้ยงยากบ่เป็นจังใดมันตอบโจทย์บ่ โอ้ยทางนี้ก็ว่ามันตอบโจทย์อยู่แหละค่ะ นะคะ น้องน่ารักมากๆเลย น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ นะคะ น้องน่ารักมากๆเลยนะคะ กินง่ายเลี้ยงง่ายอยู่ง่าย ได้เงินเร็ว <laughs> อันหลังนี่ขึ้นกับความ การบริหารแล้วก็ เขาเอิ้นว่าหยัง ความชอบนั่นแหละจ้าหมายถึงว่าความชอบนั่นแหละ คือถ้าเราอยากขายเร็วแล้วก็ เอามาหลายแม่นะคะเอามาหลายแม่ ขยายขยายพันธุ์เร็ว เอาโตแม่มาหลายโตก็ได้ลูกหลายโตเนาะค่ะ เนี่ยมีโตแม่อยู่เจ็ดโต ปลายปีต้นปีออกมาแล้วสามมาจ้ะ หนึ่งหนึ่งสอง สาม ออกมาแล้วสามจังน้อยก็ออกอีกจ้ะพี่น้อง จังน้อยจะออกอีกมีสองแม่ตอนนี้ที่เห็นเห็นนะคะ ขั้นช่วย เนี่ยค่ะ เนี่ยเต้นตุ๊บตุ๊บอยู่ แล้วก็ตัวไหนอีกตัวหนึ่ง ตัวโน้นนะคะเนี่ยน้อง นะคะ น้องหูแหว่ง ก็ เขาท้องเหมือนกันนะคะ พวงนมมาแล้วจ้ะ นมต่างเต่าแล้ว ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคนสวย คนสวย คนสวย แม่ขออนุญาตถ่ายคลิปลงให้ เอฟ ซี ดูหน่อยนะ <laughs> นะคะ มาเบิ่งความมาเบิ่งเข้าทุกมือกับชื่นใจทุกมือละจ้าพี่น้อง นะคะ ไม่มีวันไหนไม่ชื่นใจเลย ถ้าเห็นพวกหนูอยู่ดีมีความสุขพ่อกับแม่ก็ชื่นใจ นะคะ ใครสนใจก็ทักมาเด้อค่ะทักมาทักมาจะพาไปเอาจ้ะ จากได้หลายเท่าใดก็จะพาไปเอาจ้ะ จะหาให้นะคะจะหาให้ เพราะว่าพี่น้องบางคนเพิ่นก็ว่า สิลงเฮ็ดหยังค่ะลงแล้วบ่ขายเพิ่นว่าสิไหมคะ เราก็เลยจะ พาไปเอาเลยจ้ะ เอาอีหลีบ่อยากได้หลายโตบ่ค่ะ คอมเมนต์มาแล้วก็ให้เบอร์โทรมานำเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับของเราอดัมฟาร์มนี่ เราก็เลี้ยงไปขยายพันธุ์ไปอย่างนี้ก่อนใช่ไหมลูกหนูก็ขยายพันธุ์ไปอย่างนี้ก่อนนะคะคุณแม่ขา หนูจะออกลูกให้คุณแม่เองค่ะดูท้องหนูเต้นสิคะ ตุบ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 อยู่ลูกหนูดิ้นนะคะนี่ ลูกหนูดิ้นเลย เลี้ยงง่ายๆโตไวๆออกลูกแล้วเลี้ยงเด้อลูกเด้อ น่ารักที่สุดเลย น่ารักที่สุดเลย มื้อนี้ก็จะเอา มูลเพิ่นอยู่พี่น้อง นี่ล่ะ มูลมั่งสังขย้อยเพิ่น จักสี่สอบ นี่ก็ว่าจะเอาอยู่จ้า สี่สอบ กวางเป็นสัตว์เศรษฐกิจ กวางเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่ มีรสชาติเนื้ออร่อยมากนะคะใครลองแล้วจะติดใจนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเหมาะที่จะเลี้ยงไว้ดูเล่น <laughs> เลี้ยงไว้ดูเล่นเลี้ยง เลี้ยงดูเล่นแต่ว่าเฮาก็ขายน้ำนั่นแหละค่ะพี่น้อง อันนี้คันได้หลายก็จะแบ่งออกคือกันจ้า แต่ว่าผู้ที่ต้องการรีบด่วนน่ะก็ โทรมาเลยจ้า โทรมาเลยจ้าเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้นะคะ ผู้ต้องการหลายโตอยากเลี้ยงมั่ง นะแล้วโทรมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือว่า ถามอะไรได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า หก สาม เก้า ห้า หก ห้า ห้า หนึ่ง อดัมฟาร์มนะคะ ใช่ไหมคะคุณแม่ปุ้ง คุณแม่ปุ้ง คุณแม่ปุ้ง อืม คุณแม่ปุ้งนะคะอุ้ยอายอุ้ยอายอุ้ยอายมาก อุ้ยอายอุ้ยอาย อุ้ยอาย ออกตัวแม่เด้อแม่จะตั้งชื่อว่าอุ๋งอิง <laughs> ออกตัวแม่เด้อลูกเด้อ แม่จะตั้งชื่อว่าอุ๋งอิง อีกตัวหนึ่งแม่ก็จะตั้งชื่อว่าคำแพง ออกมาเลย ออกมาเลยนะคะ ออกลูกมาเลยแล้วเลี้ยงลูกด้วยนะ อินดี้ครับอินดี้ครับนะคะพี่น้อง เขาเขายาวแล้วนะ เขายาวแล้วนะลูก วันนี้น่ะเขายาวเป็นแง่งเลย ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยเนี่ยเขาเราเนี่ย เราเห็นทุกวันแล้วก็ว่าน่ารักดีนะคะเขากวาง เขากวางก็น่ารักตัวกวางก็น่ายิ่งน่ารัก แต่เขาก็แบบว่า เราได้เห็นว่าเออวันนี้ยาวเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะคะยาวทุกวัน สวยงามมากนะคะ ส่วนดวงตาหนูนั้น เป็นเหมือนหน้าต่างของหัวใจ สวยมากนะคะตากวาง สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะหนูสวยไหมคะแม่หนูสวยนะคะหนูสวยสำหรับแม่เลย สวยมากเลย <laughs> สวยมากเลย จ้า สำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัว ไปตักมูลเอาไปใส่หญ้าก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ